สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า พักนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ไพ่ใบแรก The Star ต่อมา The Sun The High Priestess สองเหรียญ Queen ดาบ สองถ้วย Temperance The Emperor เจ็ดถ้วย สิบไม้ แล้วก็ สามถ้วยใต้สำรับนะคะ ไพ่ Oracle Align ขึ้นมานะคะ จับหนึ่งใบ ความรู้สึกที่มีต่อคุณ The Star The Sun คืออะไรก่อนนะคะ มีสองถ้วยนะคะขึ้นตรงกับ The Star แล้วก็ Temperance ขึ้นตรงกับ The Sun มันเป็นพลังงานของความผูกพัน The High Priestess ขึ้นมาในความละเอียดลึกซึ้งนะคะ ไพ่ใหญ่ ไพ่ที่โดดเด่น ไพ่ที่มีน้ำหนัก ขึ้นมา The Sun The Star The Emperor High Priestess คืออะไร แล้วก็มีความผูกพันที่ละเอียดลึกซึ้งนะ ไม่พ้นพลังงานในด้านของจิตวิญญาณที่เนี้ยไพ่ไพ่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันคือการ connect กับ higher self นะคะของตัวเองอะจิตสำนึกของคุณน่ะ สูงขึ้น อืมเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยน mindset ไปแบบ อ่ะคุณอาจจะไปฝึกปฏิบัติอะไรมาเหมือนโดนปลดล็อกอะเหมือนสอบผ่านนะคะได้เลื่อนชั้นไปอีกชั้นหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่า มันสลัดคราบตัวตนเก่า นะคะค่อยๆออกค่อยๆออกไป แต่ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยน่าจะมองว่าคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากเลยนะ จนเขารู้สึกดีมากสบายใจ The Star The Sun คือพลังงานแบบ สบายใจมาก เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนแบบเอ่อขึ้นขึ้นลงลงไหมถ้าคุณมี The High Priestess ด้วย นะเป็นพลังงานที่ เหมือนฮอร์โมนด้วยหรือเปล่านะคะ อืมอารมณ์ ก็ไม่อยากบอกว่าหัวร้อนง่าย แต่ว่าจะทรง หงุดหงิดไหมนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว แต่ตอนนี้มีความเย็นขึ้น มีพลังงานแบบยับยั้งชั่งใจสติเนี่ยไอมีความรู้สึกนะเกี่ยวข้องกับสติมากขึ้นเลย อ่าไม่ถือสาให้อภัยอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกดีสิ The Sun กับ The Star เป็นพลังงานที่ทรงพลังมาก เป็นเป็นแหล่งนะ เป็นแหล่งแห่งความสุข เป็นแห่งแหล่งของแห่งความสบายใจอะไรเนี่ย เป็นแหล่งแห่งความสบายใจ อยู่ด้วยแล้วสดใสร่าเริงนะคะเป็นความรู้สึกที่เอาจริงๆเขาไม่คาดคิดว่าเขาจะได้รับพลังงานนี้จากคุณหากเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่เอะอะอะไรก็ออกจากบ้านเพื่อไปเติมพลังงานที่อื่นตอนนี้นะ อยู่บ้านอยู่กับอยู่วนเวียนวนเวียนแถวๆคุณแหละพลังงานคุณดีมากเลยอ่ะ มันผ่อนคลายเมื่ออยู่ใกล้นะคะ สองถ้วยใต้สำรับสามถ้วยสองถ้วยสามถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานที่รู้สึกแบบ เฮ้ยอยากจะลงหลักปักฐานนะตกหลุมรักแล้วตกหลุมรักอีกชอบแล้วชอบอีกเนี่ย ไม่อยากบอกว่าเป็นพลังงานผูกพันแบบ soulmate อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันเป็นการ ความผูกพันรู้สึกผูกพันระดับจิตวิญญาณมันเชื่อมถึงกันพลังงาน ฉันรู้สึกได้ว่าเธอพัฒนาขึ้น ฉันรู้สึกได้ว่า เธอเปลี่ยนแปลง พยายามปฏิบัติเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงนะวันวันหนึ่งมันเธอแบบ ฉันอยู่ใกล้เธอฉันสัมผัสพลังงานเธอได้ว่า มันสบายใจขึ้น มันสดใสขึ้น มันเบิกบานขึ้น มันไม่ต้องไปหาอะไรที่ ปรุงแต่ง นะ อยู่กับของแท้ อยู่กับของจริง ถ้าอาหารก็คือไม่ต้องปรุงอ่ะ ทานได้เลยอ่ะ เข้าใจกันนะ มากกว่าเมื่อก่อน เป็นพลังงานที่สมดุลในตัวเอง ตัวคุณเองเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณมีพลังงานที่แบบ มันมีความกลมกล่อมอะเนาะ สมดุล สมมาตรอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า บุคลิกการแต่งตัว ก็ดูเหมาะเหมาะสมกับวัยนะคะ ไม่ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปแล้ว คือมันออกมาจากภายใน ภายใน ภายในเป็นยังไง การจัดการปรับแต่งตัวก็น่าจะเป็นอย่างนั้น คือไม่ได้ตรงข้ามอะไรกันมากมายอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้หักล้างอะไรกันมากมาย แล้วเขาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็น ไม่คิดน่ะ เขาไม่คาดคิดว่า เฮ้ย เราผูกพันกันได้ลึกซึ้งกว่าเมื่อวานอีกเหรอ เราสามารถ เอ่อ คลิกกันได้ดีกว่าเมื่อวานเหรอ เมื่อวานเรามองว่าเราตกหลุมรักเธอแล้วนะ แต่วันนี้เราตกหลุมรักเธอสองเท่า เธอ เธอเปลี่ยนตัวเองไปได้มากเลยอะ มันมาจากการประพฤติตัว การปฏิบัติ การอยากปรับปรุงตัวเอง อยากแก้ไขพัฒนา ซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าไหม ผูกพันแล้วผูกพันเล่าผูกพันได้อีกนะ แม้จะเป็นพลังงานที่ไม่ได้อยากผูกพัน แต่ว่า มัน มันมีอะไรที่มันมาโคกัน มาเข้าใจกัน บาง บาง บางกรณีไม่ได้มีพลังงานแบบ สิบแปด บวกเลยนะ แต่ว่ามันเหมือนกับ เอ่อ สัญชาตญาณมันคลิกกัน แล้วมันเข้าใจกันได้มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นน่ะคุณ อยู่ด้วยแล้วสบายอกสบายใจนะคะ มองไปทางไหนก็ไม่รู้สึกว่า มันได้สบายผ่อนคลายเท่ากับคุณน่ะ ดูพลังงานลึกลับน่าค้นหา อืม อยากรู้จังเลยว่าคุณทำยังไงนะ ทำไมเขาถึง รู้สึกสบายใจอย่างนี้ อืม คุณแบบปรับปรุงแก้ไขตัวเองยังไง มันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะ แต่ดูเหมือนกับว่าเขา เขา เขา เขาเชื่อตัวเองนะว่า คุณมีพลังงานแบบสัญชาตญาณ มีเซนส์แรง เขารู้สึกว่าคุณเซนส์ถึงเขาได้มากๆ เขารู้สึกว่า เอ่อ เขา คุณ คุณเข้าไปสัมผัสได้ว่าเขากำลังรู้สึกสิ่งใดอยู่ แล้วคุณก็เหมือนกับจัดเตรียมไว้ให้เป็นรูปธรรมอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเอออยากจะสัปดาห์หน้านี่ถ้าเราไป เดินป่าเดินเขาก็คงจะดีเนาะคุณก็ ถามเขาเออเรา ไปแบบ ดูเต็นท์กันไหมบางทีอาจจะไป เอ่อนอนท่ามกลางธรรมชาติอะไรเงี้ยเต็นท์ใหญ่ๆที่คุมรถได้ถ้ามีพาหนะส่วนตัวนะคะจะเป็นเต็นท์ใหญ่ๆที่ สามารถ ต่อกับรถได้ตัวรถได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะยกตัวอย่างเฉยๆนะเหมือนล่วงรู้นะคะล่วงรู้บางทีอาจเตรียมเตรียมการไว้ก่อนเลยก็ได้นะ น่าจะเป็นพลังงานแบบนั้นน่ะ จัดการในด้าน finance ดีจัดการงาน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ได้ได้อย่างลงตัวดูดีอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณเก่งคุณเก่งมากแล้วคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ชัดเจนกับ กับภายในของคุณแล้วการทำอะไรออกมามันก็เลยดูตรงไปตรงมาแม้จะเป็นคนที่นิ่งเงียบนะแต่บุคลิกคุณการทำงานแล้วฝีมือของคุณเนี่ยมันดูแบบชนะขาดลอยมันกินขาดมัน ไม่ต้องแบบต้อง พูดเยอะอ่ะอืม เหมือนคนที่ฝึก ฝึกข้างในแล้วก็จนกลายมาเป็น เอ่อเป็นรูปธรรมข้างนอกได้ให้เห็นผลงานภายนอกได้อะ พลังงานเหมือนเป็นผู้นำอะเนาะผู้นำตัวเองข้างในพอเป็นตัวพอพอแบบมีวินัยกับตัวเองมีความรับผิดชอบกับชีวิตตัวเองอะคำว่าเป็นผู้นำอะมันไม่จำเป็นต้องมีความ เอ่อเกรี้ยวกราดหรือว่าวางอำนาจเลยมันทำให้ผู้คนรอบข้างเขารู้สึกว่าตรึงตาตรึงใจอยากจะเอาด้วยอยากจะร่วมด้วยเอ้ยชอบพลังงานเนี้ยแล้วพลังงานของคนรอบข้างก็รู้สึกแบบ พัฒนานะอยากพัฒนาตัวเองไปด้วยแบบนั้นเล่นเป็นพลังงานใหญ่ไง The Star The Sun น่ะมันเป็นพลังงานเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงขับเคลื่อนแรงผลักดันให้กับเขาแล้วคนรอบข้างได้ด้วยนะ คนคนนี้คนที่มองคุณเนี่ยไม่น่าจะใช่คนที่น้ำเต็มแก้วเพราะว่าเขาจะมองว่าคุณพัฒนาไปในทิศทางไหนนะอันไหนที่เขาแบบครูพักลักจำได้หรือว่าอันไหนที่มันเป็นเคล็ดลับดีๆนะเขาก็จะนำไปปฏิบัตินะในตัวเขาเหมือนกันเขาเขาชื่นชอบพลังงานของคุณ เขาชื่นชอบความเด็ดขาดชัดเจนความเป็นอิสระไม่ขึ้นตรงต่อใครในตัวคุณนะคะหากคุณเป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคุณเป็นคนมีศีลธรรมมีคุณธรรมในตัวเองมีสัมมาคารวะมีหิริโอตตัปปะนะเป็นคนที่เกรงกลัวต่อบาปนะอันไหนคือทำชั่วไม่ขึ้นจะรู้ตัวเลยนะ อืม คนทำชั่วไม่ขึ้นเป็นคนที่หาจุดสมดุลนะคะให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลามองหาตรงกลางนะคะ แยกแยะเป็นยับยั้งชั่งใจเป็นคุณมีรากฐานในความแข็งแกร่งภายในใจด้วยนะ มีรากฐานแบบนั้นนะคะ มันก็เลยแบบเห็นอะไรแล้วปรับปรุงตัวเองได้ก็ปรับปรุง เพราะว่าไม่ยอมให้เป็นดินพอกหางหมูอะ ดังนั้นงานก็เหมือนกัน คือข้างในเป็นยังไงมันจะออกมาสู่ภายนอกเลยอะตัวคุณอะ หากข้างในเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองผิดนะ รู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นบาปละอายต่อบาปกลัวต่อบาปก็ไม่ทำ ทีนี้พอการทำงานก็เหมือนกันนะ จะจะชอบปรับปรุงแก้ไขให้เร็วที่สุดนะ อันไหนทำได้ก็ทำเลยนะคะ แต่ในการที่เป็นคนทำงานหนักนั้นจะเป็นคนที่ ทำงานฉลาดนะคะไม่ใช่คนที่ทำงานหนักแล้วแบบโอ้โหลากไปเลยไม่ได้ดูแลตัวเอง แต่เป็นคนที่ทำงานฉลาด นะอันไหนที่แบบเครื่องทุ่นแรงก็มีเครื่องทุ่นแรงให้ใช้ก็จะใช้ร่างกายมันก็อะไรอยู่ก็ใช้เครื่องทุ่นแรงไปนะคะก็จะมีไอดงไอเดียอะไรของคุณนะแต่ส่วนใหญ่แล้วผลิตผลิตผลในผลลัพธ์ผลงานที่ออกมาเนี่ย มันจะมันมี The Emperor ขึ้นมาด้วยนะมันก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าช่วงนี้ใช้แรงก็นะ ออกกำลังกายไปแต่ว่า ก็จะแบ่งเวลาว่าเอ้ยพักเดี๋ยวใช้เครื่องทุ่นแรงไปหรือว่าให้พนักงานหรือว่าใครที่แบบเขา เก่งมีความสามารถด้านนี้ก็จำแนกแจกจ่ายงานไปให้ทั่วทั่วทั่วถึงกันอย่างเงี้ย ฉลาดทันคนรู้สึกผูกพันผูกพันอยู่แล้วรู้สึกอยากปกป้องอยากดูแลนะคะอยากใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะความคลิกไงทำไมถึงเป็นพิเศษละไอเพราะว่า เอ่อมันเป็นพลังงานที่คนเรา ถ้ามันพูดภาษาเดียวกันนะมันความพิเศษมันตามมาเองไม่ได้พยายามที่จะพิเศษให้แก่คุณแต่มันเหมือนกับว่าเอ่อเหมือนอยู่ดีเพื่อนร่วมห้องในห้องเนี่ยมีห้าสิบหกสิบคนหรือว่าในองค์กรอะทำไมเราคลิกกับคนนี้เพราะว่ามันเหมือนกับเอ่อ ทานอาหารเหมือนกัน รสชาติเดียวกัน ใช้ของคล้ายๆกันอย่างเงี้ยมันคุยเรื่องเดียวกันอะมันมีการดำเนินชีวิตที่คล้ายๆกันทีนี้ถ้ามันมีความต่างมันก็คือเหมือนมาเติมเต็มกันนะไม่ไม่ได้มองว่าเฮ้ยต่างแล้วเราต้องแบบไม่เอาดีกว่าแต่มันมีความคล้ายมันมีการการที่คนเราอ่ะใช้สิ่งของคล้ายกันอ่ะมันคุยกันได้ง่ายกว่าคนที่เอ่อ แตกต่างกันมากเลยไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยมันไม่ดึงดูดความดึงดูดมันทำให้เข้าเข้ามาใกล้กันใช้ชีวิตคล้ายๆกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าความพิเศษมันเข้ามาเองอ่ะ มันได้เรียนรู้กันและกันด้วยรู้สึกแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าตัวคุณเองมีอะไรหลายๆอย่างให้เขาได้ เหมือนเปิดเผยให้เขาได้เห็นด้วยหรือเปล่าความเป็นเจ็ดถ้วย นะคะหรือความฝันน่ะได้เปรยความฝันอะไรให้เขาได้ได้รับรู้รับทราบด้วยนะคะ อืม แล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบจะ จะ ช่างเป็นคนช่างเลือกจริงแต่ว่าไม่ใช่คนที่เหมาเอาหมดด้วยความโลภอะ อ่าหรืออย่างหนึ่งก็คือว่ารู้ว่าอันไหนเหมาะกับตัวเองต่อให้มีหลายสิ่งหลายอย่างมากองไว้ข้างหน้าจะเลือกเอาแค่สิ่งที่ตัวเอง จำเป็นเท่านั้น หากเป็นสิ่งของนะคะเขาอาจจะบอกว่า หยิบเอาเลยอย่างเช่นไปงานการกุศลอย่างเงี้ยอาจจะมีโรงทานใช่ไหมคะอาจจะมีโรงทานเยอะแยะมากมาย คุณก็อยู่ในหนึ่งในนั้นก็อ่ะเราเราชอบอันนี้เราไม่ห่อกลับหรอกเผื่อคนที่ในงานเขาคงไม่ได้ เขาอาจจะยังไม่ได้ได้ทานอะไรเงี้ยเอาแต่พอเหมาะพอควรเอาไปที่จำเป็นนะฮะ ทานที่จำเป็นเดี๋ยวยกตัวอย่างเฉยๆนะดูว่าเป็นคนที่ ไม่ ไม่เอ่อเป็นคนที่คิดเผื่อคนอื่นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็น ในงานหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยบางทีอาจจะรับภาระเยอะกว่าคนอื่น อ ชอบที่จะ ทำ ไม่ใช่ทำแทนแต่ว่าถ้าใคร ไม่สามารถที่จะทำได้แล้วดูแล้วเป็นตัวคุณเป็นคนที่มีศักยภาพเยอะ คุณก็รับทำให้โดยที่แบบไม่ได้เกี่ยงงอนก็ยังได้เป็นคนไม่เห็นแก่ตัวนะคะ มีความเป็นผู้นำในตัวเองนำทางด้านจิตวิญญาณของตัวเองสูงมากแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะไปนำใครด้วยนะคะแต่ว่าการกระทำนะมันออกการการการกระทำแล้วมันก็ออกมาในด้านของรูปธรรมนะมันก็เลยทำให้ สิ่งสิ่งนั้นนะมันประกาศศักดาของตัวคุณนะคะ เป็นคนดูแลตัวเองนะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบมีความสุขกับตัวเองนั่นแหละมันถึงทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขด้วยรู้สึกผูกพันก็ผูกพันจริงๆนะผูกพันกับคุณ แล้วก็ถ้าเกิดเขาคนนั้นเป็นผู้ที่มีบุญบารมีสูงเขาก็มองออกว่า คุณนะคะ จิตสำนึกของคุณนะคะขึ้นสู่ระดับสูงขึ้นนะคะเหมือนติดเหมือนเข้าใจกับสภาวะสภาวะธรรมนะคะได้ละเอียดขึ้นอย่างเงี้ยหรือเปล่านะไอไม่รู้นะไอไม่ได้ คุณลองไปเช็คดูดีๆนะคะอืม อืมอะไร มีอะไรอีกไหมก็ มันเหมือนกับไพ่ก็คือมันเอ่อ Temperance สองถ้วยนะคะ The High Priestess มันคือการปรับจูนกันอยู่แล้วแล้วไพ่นะคะอะไรเนี่ยก็ขึ้นมาด้วยนะคะว่า คือคุณ คุณมีการฝึกสติฝึกสมาธิมา มาแล้วหรือเปล่ามันถึงได้เชื่อมได้ปรับนะได้โยง ขึ้นถึงแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นนะอะจิตสำนึกที่สูงขึ้นอะนะคะ อืมมัน ไม่ใช้อารมณ์เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็รู้ว่าไอ้ความคิดเนี้ยมันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยอะ สัญชาตญาณนะ สัญชาตญาณชัดเจนขึ้นอืม อธิบายยากอยู่นะ คือคุณรับข้อมูลจากเบื้องบนได้ง่ายขึ้นแล้วก็รับข้อมูลจากจากเขา ได้ได้ง่ายขึ้นมันมีสายสัมพันธ์อะไรพิเศษพิเศษที่ส่ง ที่ส่งถึงกันบางอย่างนะ อยู่เหมือนกับว่านั่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันหลายๆร้อยคนพันคนแต่คุณสามารถที่จะรับรู้หรือว่าล่วงรู้คนคนนั้นได้ว่า คำพูดที่เขาพูดอะหมายถึงคุณเขาอยากจะให้คุณรับรู้ว่า อันนี้คือของคุณนะแล้วคุณก็เข้าใจว่าอ๋อแล้วก็ โอเค นำมาปฏิบัติโดยที่ไม่ได้หลงไหลโดยที่ไม่ได้ไปยึดไปให้ค่ากับคำพูดนั้นเหมือนมองไปว่ามัน รับรู้รับทราบแล้วก็หากอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็นำมาปฏิบัติอย่างเงี้ย เนี่ยจะเข้าไปในทางสติสติอ่ะ เหมือนคนมีอำนาจแต่ก็มีสติ คุมอำนาจอ่ะไม่ให้มีอำนาจแต่รู้ว่า สิ่งที่สูงเหนืออำนาจคือสติอ่ะเนี่ย คุณอ่ะเป็นคนที่มีสติ มากๆเลย ต่อให้จะมี ชื่อเสียงเกียรติยศใดๆเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงแต่คุณไม่ได้เผยตนเผยตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณมีสติ นะทำงานก็ทำอย่างมีสติอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าแบบนั้นความรักดำเนินชีวิตไปยังไง คุณก็ยังมีสติอยู่แม้ว่าคุณจะฝึกปฏิบัติคุณก็ไม่ได้หลงมัวเมาว่าตัวเองเก่งกาจกว่าใครเลยหรือสิทธิ์คิดล้างครูอะไรเนี่ยให้ลบคำนี้ไปได้เลยเป็นไปไม่ได้คุณมีสติอยู่เสมอ อืม นั่นแหละที่แบบ สิ่งที่แบบเขารู้สึกกับคุณรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเลยนะ คุณเป็นความหวัง อืม เป็นความหวังเป็น แรงบันดาลใจ นะฮะ อยากใช้ อยากใช้เวลาร่วมกับคุณนะ พูดคุยกันอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องเรื่องราวลึกซึ้งอะไรแบบในทาง physical นะแต่มันมีความลึกซึ้งละเอียดภายในอ่ะแค่ แค่นั้นก็พอบางทีไม่ได้ออกมาจากคำพูดที่ออกมาจากที่ปากที่พูดด้วยซ้ำแต่มัน มันมันมี แรงสั่นสะเทือนอยู่ตรงนั้นนะคะคุณเป็นอิสระอิสระกับหลายสิ่งหลายอย่างได้ด้วยเพราะสติเนี่ย Temperance เนี่ยอดทนอดกลั้นนะต่อให้มีชื่อเสียงขนาดไหนนะต่อให้เป็นคนโด่งดังในแวดวงสังคมนั้นทั้ง The Sun ทั้ง The Star แล้วมี The Emperor ด้วยเหมือนคนที่แบบว่า ครบครบมากๆเลยนะ บุญภาวาสนานะรูปสวยรวยทรัพย์รูปหล่อรวยทรัพย์นะพลังจิตพลังใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะ มีความอดทนอย่างสูงนะคะเข้าถึงเป็นคนที่เข้าถึง สัจธรรมเข้าถึงความจริงแบบนี้เลย มีความรับผิดชอบสูงมากต่อให้ภาระเยอะแค่ไหนนะแต่ก็บริหารเก่งคนจัดการบริหารเก่งวางโครงสร้างเก่งนะคะวางกลยุทธ์เก่ง เขารู้สึกภูมิใจ ภูมิใจในตัวคุณ รู้สึกว่า คุณคุณรับมือกับหลายสิ่งหลายอย่างได้นะมี คุณรู้ว่าเขาผูกพันกับคุณมากแค่ไหน แต่คุณก็ยังมีสติคุมไว้อยู่ว่าไม่ได้ให้เกินเลยไปนะมีขอบเขตนะอ่า รู้สึกว่าบางทีคุณก็มีความซับซ้อนนะอืมไม่ได้แต่ยังไม่ได้สรุปอะไรคุณหรอกมีซับซ้อนลึกลับน่าค้นหานะเพราะว่าเรามีการเรียนรู้ไปในทุกวันทุกวันทุกวัน คุณเป็นคนที่แบบ แม้จะเป็นคนที่มีอิสระในการตัดสินใจแต่คุณเป็นคนที่ไม่ใช่จะตัดสินใจอะไรง่ายๆนะจับมาดูแล้วก็วางก่อนจับมาดูแล้วก็วางก่อนให้เวลาบางทีก็ต้องบางเรื่องบางอย่างใช้เวลาเป็นข้อพิสูจน์ใช้ตรรกะใช้เหตุผลนะเข้ามาวิเคราะห์ อืม ไม่ชอบสร้างศัตรูนะคะ Temperance ประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวคงดีขึ้นแหละอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่จะเป็นกับเขาด้วยหรือเปล่าเมื่อก่อนจะเป็นคนหัวร้อนนะ แต่ทุกวันนี้ ไม่แล้วอาจจะเหนื่อยจะทะเลาะทำไมให้อภัยดีกว่าจะถือโทษโกรธเคืองทำไมมันเหนื่อยใจพยายามเคลียร์ข้างในให้แบบ ใสแบบคริสตัลนะคะบางทีภาพพลังงานขุ่นมัวมันก็เหมือนกับเวลาเราเดินทางเราเปิดไฟสูงแค่ไหนแล้วหมอกก็ยัง มันเป็นเหมือนหมอกกลางถนนน่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะพยายามเคลียร์ตรงนั้นไปมันก็เลยเบาสบายเขาเขาถึงได้มีความรู้สึกว่าทำไมอยู่กับคุณแล้วมันเบาสบายจังเลยเพราะว่า เคลียร์อารมณ์แปรปรวนเคลียร์อารมณ์ที่มันหนักหน่วงสภาวะอะไรที่แบบมันเอามาสะสมหมักหมมไว้นะเป็นขยะก็เทออกเทออกนะทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงอย่างเงี้ย เลยรู้สึกดีอ่ะไม่รู้จะหาคำไหนเข้ามาให้นะ The Star The Sun รู้สึกดีที่ได้อยู่ใกล้ แค่นี้ก็พอละอย่างเงี้ยอืมมีคนคนเดียวก็พอละ มันแค่คือพลังงานของคุณมันทำให้ เขารู้สึกแบบมันโล่งมันเบา บอกไม่ถูกแบบนี้ก็ยังได้นะอืม ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ